สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนออกมาเล่นข้างนอกข้างนอกเด้อมาตลาดหลักสามเด้อ มากับขิง นี่คือตลาดหลักสามไกลจากบ้านแม่หมอนประมาณ สามสิบห้าโลเด้อพี่น้อง ไกลจากบ้านแม่หมอนประมาณสามสิบห้าโล นี่แหละ
ตลาดตอนแลงเขาจะบ่ค่อยขายปานใด
อืมตลาดตอนแรกก็สิบ่มีหยังมากับขิงเห็นได้ขิงเลย
สบายดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะคะ
<laughs> อ่า ก็มีแต่ห้าน เวียด ห้านเวียดห้านจีนห้านขายเสื้อผ้านี่ก็ได้ ไปบ้านใดก็มีแต่ห้านเวียดห้านจีนนะพี่น้องเลย เมืองลาวนะ <laughs> เวียดจีนมาเปิดร้านเปิดหยัง เต็มอยู่เดียวนี้นะ จะเป็นเมืองเวียดเมืองจีนนี่แหละอันนี้ก็คือบนผากรถ บนผากรถ เฮ้ยสบายดีเฮ้ย
สบายดี
<laughs> อันนี้น้องชายแม่ไซเด้อ น้องชายแม่ไซเพิ่นมาอยู่รักสาม เพิ่นมาเก็บนี่แหละ ปีรถนี่แหละ มาเก็บปีรถแล้วก็มาหยังแปลงโม่งแปลงหยังค่ะ
เข้ามาเลย
นี่
ยังไงก็ได้
เพิ่นหับเหมาเก็บปีรถอยู่รักสามเด้อพี่น้อง ไปแม่มอนสิพาเขาตลาดว่ามีหยัง ไปเบิ่งนำกัน ไปคิง
เข้าตลาดเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ตลาด เราตลาดน้ำแม่มอนว่ามีหยังตลาดรักสาม แม่มอนก็บ่ได้มาจ้าเสือ มาเป็นครั้งแรก
มาส่ำนี้บ่มีไผมาเนาะ นี่เด้แม่
ตลาดยามแลงมาตลาดสีบ้านเลยเนาะบ่แม่นยามมื้อเช้า
มีแต่แม่ค้า
ยามแลงก็สิบ่มีหยัง เลาะเบิ่งนี่แหละ มาตลาดยามแลง มีหยังเลยเนาะ ไปนำกันพี่น้อง
คนทันได้มาก็มีเดะนี่
สี่สี่
ยังอยู่บ่ล่ะ
สี่หมู เรื่องเนื้อหมู
ผมอยากเมื่อครัวจะพักเป็น
เออเออ เอายังไม่นางเอ้ย
โลเท่าไรเนื้อหมู
โลสี่สิบห้า สี่สิบห้าไม่นางเอ้ย
โลสี่สิบห้าพันพี่น้อง
อืมอืม
สี่สิบห้าพันกะประมาณร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออโลเท่าไหร
ร้อยเท่าไรวะ
เขา เขาหดไหลเงินบาทก็บ่เป็นเนาะ
ร้อยเท่าไรร้อยเศร้าบ่ร้อยเท่าไรร้อยเศร้าร้อยสามสิบบ่
ร้อยเท่าไหรนางเป็นเงินบาท
บ่ไล่คือกัน
โลสี่สิบห้าอันนี้ร้อยเท่าไหร
อ่าร้อยร้อยสามสิบ
ร้อย
แนวอื่นก็บ่เอาบ่
ร้อยสามสิบถือโลหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนาะ
ร้อยสามสิบเนี่ยมันสิถึงอยู่สี่สิบห้าหาร้อย
เอาไหม
เออ
สี่สิบห้าหาร้อยกีบ
กระดูกกระเดี่ยวก็บ่เอาไหมนะ
บ่บ่เอา
เอาเนาะ
ห้าหยัง
อืมปลาดุกอีอุ้ยโลเท่าไรปลาดุกนี่ ปลาดุกโลเท่าไร ฮะ เออ
เจ้าตัวหนึ่งบ่
คือปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องแต่ตัวใหญ่ใหญ่ เห็นมันเอาเมื่อออม ตัวหนึ่งบนหอดโลดอก สิบสองพันกีบ ตัวหนึ่งสิบสองพันกีบก็ประมาณ สี่สิบกว่าบาทน้อยหนึ่งเนาะ อ่ะเรากัน ไปสิยังอีกโต๊ะไปตลาดรับสาม ตลาดก็สำนั่นแหละพี่ มันตลาดน้อยพี่น้องเอ้ยเลาะก็สำนั่น <laughs> มันเป็นตลาดใหญ่ตลาดบ้านนอก เหมือนตลาดในเมืองเวียนแม่ม้วนถ่ายออกมาข้างนอกๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ ออกมาทาง ออกมาทางรถทางไง ซานเมืองอันนี้พี่น้องซานเมืองเป็นในเมืองเด้อ ตลาดบ้านนอก ทางเส้นนี้ หอดปากเซอัตตปือจำปาสักเด้อทางเส้น หมอนขายเบิ่ง ได้ค่ะ ตัวนี้ทางเมื่อบ้านแม่มอน ทางเมืองนี่เมื่อบ้านแม่มอน เข้าไปเบิ่งวัด เข้าไปเบิ่งวัดนำกัน แม่หมอนบ่ได้เข้าจักเทื่อวัดนี่ วัดหลักสาม เพิ่นเอิ้นหลักสามเด้อนี่ วัดนี้ก็ใหญ่เติบเนาะ อืม วัดหลักสามสิบห้า นี่ สถานที่กว้างขวางเนาะเออ แม่หมอนก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้วัดนี่เพิ่นเฮ็ดบุญเวลาเพิ่นเฮ็ดบุญนี่สิม่วนเด้อวัดอันนี้นะ ยามบุญยามศีลนี่ ม่วนเลยแหละ แถวนี้นะ บรรยากาศดีลมเย็นเย็น หอแจกเพิ่นก็กว้างขวางเวลาเฮ็ดบุญพอออกไม่ออก อยู่ในนี้ค้ำวัดค้ำจังหันเนาะ ค้ำเพลค้ำจังหัน กว้างขวางดี หอแจก ถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะต้นพร้าว เห็นบ่พี่น้อง มะพร้าวก็สูงสูง โอ้ <laughs> สูงสูง ดกดกไปสิขึ้นได้เนาะ <laughs> เห็นไหม ไปเอาข้างนอกบัดนี้ เห็นวัดเห็นว่าแหละเอาข้างนอก ข้างนอกก็มีร้านขายปิ้งไก่ร้านขายของย่อย ข้างนอกก็ได้ บรรยากาศ ตามแคมทาง แม่หมอนพาเลาะ บรรยากาศข้างนอก ข้างนอกบ้านหลักสามอันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหลักสาม แต่ห้านมันขายปิ้งไก่ปิ้งไก่หลักสามเวลาโดยสารจอดก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องอยากให้กินปิ้งไก่นะ ปิ้งไก่บ่ปิ้งไก่บ่ อันนี้ นะร้านหลักสามนี่ ปิ้งไก่แล้วพี่น้อง เอานำกัน นี่แหละคือว่าบ้านหลักสามอันนี้เพิ่นว่า ทางนี้ก็ ขายปิ้งไก่ขายเฝอขายข้าวเปียกแถวนี้ แถวนี้นะ บ้านนอกบ้านนามา ตลาดตะลี ก็มานั่งกินข้าวกินน้ำ อยู่นี่แหละ <laughs> เฮ้ยแม่ค้า <laughs> แม่ค้าขายปิ้งไก่เห็นไหม แม่ค้าหลักสาม หมอนถ่ายรอบรอบๆให้เบิ่ง นี่แหละ บรรยากาศบ้านหลักสามเด้อพี่น้องเด้อบ้านนอกเป็นบ้านนอกเป็นซานเมืองอยู่ซานเมือง บ่แม่นในเมืองเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ มันเป็นซานเมือง โอ้ย <laughs> ผู้สาวอัดหนา <laughs> อยากกับกล้องผู้สาวอัดหนา <laughs> เห็นบ่ บรรยากาศก็ดีไปหน่อยหนึ่งเนาะ เห็นไหมปิ้งไก่มีแต่ปิ้งไก่ เห็นไหม นี่แหละตลาดหลักสาม กว้างเวลาเพิ่นจัดบุญจัดงานนี่นี่แถวนี้นี่ ม่วนพี่น้อง แถวนี้นะสุดก่อนหัน วงปอยผายมาเด้อ ปอยผายเคยได้มาแล้วอยู่นี่ แม่ยายจื้น แม่มอนได้มาเบิ่ง เพิ่นมา ตลาดหลักสามนี่ ไข่ลูกพี่น้อง สองหน่วยห้าพันสองหน่วยเศร้าบาทเด้อพี่น้องเด้อหน่วยละสิบบาท
มาจากหน่วย
เดี๋ยวแม่มอนเอาเอาเศร้าพันละ
โดย
เศร้าพันกับแปดหน่วยแม่นบ่
โดย
เออเศร้าพันก็คือ แปดสิบบาทเนาะ แม่มอนซื้อไข่ไข่ลูกมากิน
ไปเด้ออ่ะตอนกันอ้าวเปลี่ยนเงินให้แน่นี้พระเจ้าเป็นแฟนเก่าแล้วนะ
อ้าวคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย